อยากกินลูกอมอ่ะ ใครก็ได้ซื้อให้วัตานาเบ้หน่อยได้ไหมครับ พอดีเขาอยากฟันผุอะ ชีวิตมันทุย ชีวิตมันขาดหวานก็เลยอยากเติมความหวานให้กับชีวิตนิดนึงนะได้โปรดเถอะ ซื้อให้ผมหน่อยนะครับ อยากถามว่าเสียงเหมือนเด็กหรือเปล่าครับ เสียงแบบนี้พอเป็นเด็กได้ไหม
พอดีปู่แก่แล้วนะก็อยากเป็นเด็กบ้าง อะไรบ้างนะ <laughs> เหมือนไหมโคตรเหมือนน่ะ คนบ้าเนี่ยมันจะเก่งขนาดนี้วันนี้ก่อนที่มันจะเสียนาฬิกาไปมากกว่านี้ไปฟังนิยายกันเลยดีกว่าครับ เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องไดอารี่ของสมปองโดย Chaleeisis ตอนที่ 11 นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือนิยายเรื่องนี้สามารถติดต่อคนนักเขียนได้เลยนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็มี E - book ด้วยนะ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ บทที่ 11 วันหยุดของสมปอง วันหยุดนี่มันดีจริงๆเลย สมปองรักวันหยุด ตอนนี้ผมนั่งกินนอนกินในแมนเอ็มอย่างสงบอยู่ที่หอคนเดียวครับ วันนี้มันจะเป็นวันที่ใครๆก็ติดต่อผมไม่ได้ เพราะผมปิดโทรศัพท์ ปิดแม่งทุกอย่างอะ feel นี้คืออยากตัดขาดจากโลกภายนอกสุดๆ วันหยุดเราก็ควรทำตัวให้มันเหมือนหยุดจริงๆสิถูกไหม การบ้านไม่ต้องทำ ชีตไม่ต้องอ่าน จะมี quiz หรือมีอะไรก็ช่างแม่ง <laughs> นี่สิ ชีวิตที่แสนสุข ผมเอื้อมมือไปหยิบ NMN ถุงใหม่มาแกะกิน น้ำหนักผมต้องขึ้นเยอะแน่ๆเลย เพราะช่วงนี้กินแต่ของหวาน ตั้งแต่วันเฉลยสายรหัสมันก็ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ขนมที่พี่สยามให้มายังหมดไปไม่ถึงครึ่งเลย ผมก็ได้ขนมมาจากพี่ทะเลซึ่งเป็นลุงรหัสของผมเอง โคตรโชคดีอ่ะที่ได้สายรหัสใจป๋า อยากกินอะไรก็แค่ขอแล้วก็ยิ้มหวานๆหน่อยก็ได้กิน ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่สยามเสียเงินให้ผมไปเยอะมากเลยล่ะ แต่ก็พอๆกับผมที่เสียเนื้อเสียตัวให้มันเหมือนกัน บัดซบ ผมเจอหน้ามันทุกวันแล้วก็โดนแกล้งประจำด้วย นี่สงสัยมาตลอดเลยนะว่า ถ้าไม่แกล้งผมสักวันมันจะตายไหม จะนอนไม่หลับเหรอ หรือจะเป็นอะไร ผมรู้สึกว่ามันจะได้หอมแก้มผมบ่อยเกินไปแล้ว คือบางสถานการณ์มันก็ไม่น่าจะเป็นโอกาสให้มันได้ทำแบบนั้น แต่มันก็หาช่องทางจะทำได้อะและบางครั้งก็เป็นต่อหน้าคนหมู่มาก คนครึ่งคณะเขาเข้าใจว่าผมเป็นเมียมันไปละ ไม่คิดว่าจะเป็นผัวบ้างเหรอ ช่างแม่งเถอะ ผมรู้ตัวเองดีว่าผมไม่ได้เป็นเมียพี่สยาม ข่าวลือมันก็เป็นได้แค่ข่าวลือ อีกอย่างผมไม่ค่อยสนใจชาวบ้านชาวช่องเท่าไหร่ด้วย คนที่ผมสนใจมีคนเดียวคือเจ้าขา อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ของผมกับเจ้าขาในตอนนี้ได้พัฒนาไประดับหนึ่งแล้ว ผมมี Facebook ของเจ้าขาแล้วครับ เอ้ยเขินจัง ผมได้ไปขอเฟซคนงามด้วยตัวของผมเองเลยนะ มันเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่มากอะครับ เจ้าขานี่โคตรน่ารักเลย ผมนี่ส่องเฟซเธอเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนเลยนะ ใน Facebook ของเจ้าขาขึ้น status ไว้ว่าโสดด้วย ที่ผมคิดว่าเธอเป็นแฟนกับพี่สยามนั่นก็อาจจะไม่ได้เป็นแล้ว เจ้าขาอาจจะไปบอกเลิกพี่มันหลังจากวันที่มาเจอผมก็ได้ ใช่ มันต้องใช่แน่ๆ ก๊อกก๊อกก๊อก ใครมาวะ วันนี้กูไม่ต้อนรับคนเว้ย ก๊อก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 จะรัวหาอะไรขนาดนั้นน่ะ ผมลุกขึ้นมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตู ใครวะเคาะรัวขนาดนี้ บรรดาเพื่อนๆเหรอ ก็อาจจะใช่ ชีวิตผมไม่แค่พวกมันนี่นะ ขอดูก่อนว่าเป็นเพื่อนคนไหน จะได้เลือก skill การด่าถูก เคาะดังลั่นแบบนี้ไม่กลัวข้างห้องออกมาด่าพ่อหรือไงนะ เอ๋ ประตูผีสิงหยอดน้ำมันบ้างนะ ชิบหายแล้ว ไม่ใช่เพื่อน กว่าจะเปิดได้ไอเด็กเปรต ร่างสูงที่อยู่ตรงหน้าบ่นเหนื่อยๆมึงรู้จักห้องกูได้ยังไง กูเก่ง หลบไปสิ หนักเว้ย พี่สยามแทรกตัวผ่านผมเข้าห้องไปทันที เดี๋ยวนะเดี๋ยว กูยังไม่ได้บอกให้มึงเข้าห้องกูเลยป่ะวะ ผมปิดประตูแบบงงๆ ก่อนจะเดินมาหยุดอยู่ตรงถุงกระดาษใบใหญ่ที่มันถือมาด้วย ดูเหมือนจะใส่กระดาษอะไรมาไม่รู้ครับ พี่สยามนั่งลงกับพื้นก่อนจะหยิบกระดาษเป็นปึกๆนั่นออกมา นี่เป็นชีทที่กูใช้เมื่อปีก่อน มีเลคเชอร์ไว้หมดแล้ว ผมพยักหน้ารับคำ มึงเอามาให้กูเหรอ เออสิวะ แล้วโทรศัพท์มึงเป็นหาอะไรติดต่อไม่ได้เนี่ยฮะไลน์ก็ไม่อ่าน กูปิดเครื่องไว้อะ แล้วมึงจะปิดเครื่องเพื่อ ก็วันนี้มันเป็นวันหยุด กูก็แค่อยากจะหยุดทุกอย่างแค่นั้นเอง ผมบอกมันก่อนจะได้ไปหยิบ M&M ที่แกะไว้มากินต่อ หยุดทุกอย่างแต่ไม่หยุดแดกเลยนะมึงอะ แน่นอน เสร็จแล้วใช่ปะ กลับไปดิ ไล่กูเชียวนะ ไม่กลับเว้ย หน้าด้านจริงไอ้เลวเจ้าของห้องไล่ก็ไม่ยอมไป มึงจะอยู่ทำซากอะไรวะ ผมวางถุงขนมก่อนจะเอาชีสที่กองอยู่ไปเก็บไว้ที่โซนโต๊ะเรียน ผมไม่ชอบอะไรที่รกและไม่เป็นระเบียบครับ ถ้าได้ของมานี่ต้องเอาไปเก็บที่ก่อน เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว และผมก็ชอบเห็นห้องตัวเองสะอาดด้วย มันรู้สึกสบายตานะถ้าห้องสะอาดและเป็นระเบียบเนี่ย ก็อยู่เฉยๆ จะว่าไปห้องมึงนี่ก็สะอาดดีนะ ส่วนทางกับหน้าตามึงมากเลย นี่ด่าหรือชมกูเนี่ย ผมมองค้อนใส่มันไปที กวนตีนนะมึง เดี๋ยวกูเอาน้ำมาสาดไล่หรอก เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอ ชมดิ แล้วเรื่องเรียนมึงเป็นไงบ้าง กูมีปัญหากับการเรียนฟิสิกส์มาก อย่างอื่นกูเรียนรู้เรื่องหมดเลยนะ ยกเว้นฟิสิกส์ แค่นึกถึงสูตรก็อยากจะอ้วกออกมาแล้ว คิดว่าจะต้องเรียนนี่ก็ขนลุกขนชัน มึงเรียนคณิตรู้เรื่องไหม รู้ดิ กูโคตรเซียนคณิตอะ มันก็ไม่น่ายากปะ ยาก ยังไงมันก็ยาก ช่างแม่งไว้สอบค่อยไล่ติวทีเดียว ผมเดินมานั่งลงตรงหน้าพี่มันหลังจากที่เก็บชีสเสร็จ พี่สยามลง M&M ของผมไปกินด้วย ปกติผมจะเป็นคนหวงขนมมากนะครับ แต่ไหนๆก็เงินมันทั้งนั้นที่ซื้อมา จะแบ่งให้มันกินด้วยจึงนึงละกันนะ งั้นไว้ช่วงใกล้สอบกูจะติวให้ละกัน เอาไหม เอ้า มึงเก่งฟิสิกส์เหรอ ไม่เชิงเก่งอะ ก็แค่เรียนรู้เรื่อง ไม่คิดว่าคนอย่างมึงจะเรียนรู้เรื่องด้วยนะเนี่ย คือหน้าอย่างพี่สยามสมควรจะพกโทรโข่งและก็เดินหล่อๆทำหน้ากวนตีนไปวันๆเนี่ยท่าทางไม่น่าจะเป็นพวกเรียนรู้เรื่อง เจ้าตัวหรี่ตามองผม นี่ด่ากูปะเนี่ย ชมอยู่ กูจะด่ามึงทำไม ผมมองมันด้วยสายตาใสซื่อในแนวที่ผมถนัด พี่สยามก็เบ้ปากให้ผม เบ้ปากไหมวะ เดี๋ยวก็ตบปากซะนี่ ผมมองไอ้หล่อที่นั่งอยู่ตรงหน้า ในใจนี่คิดอยู่ครับว่าวันนี้มันจะมาไม้ไหน มันจะมาแบบพี่สยามโหมดอบอุ่นหรือพี่สยามโหมดหื่นกาม ผมจะได้รับมือทันไงไม่ใช่อะไร ผมชอบเวลาพี่มันอยู่ในโหมดอบอุ่นมากเลยนะ มันดูใจดีพึ่งพาได้ และก็พร้อมจะปกป้องผม ต่างจากพี่มันในโหมดหื่นกาม พี่สยามในโหมดหื่นกามมันอันตรายต่อจิตใจผมมากอะไหนจะเปลืองเนื้อเปลืองตัวอีก ผมไม่ควรเปลืองเนื้อเปลืองตัวให้ผู้ชายอะเอาจริงๆ มองหน้ากูทำไมนักหนา เดี๋ยวก็ท้องหรอก ตลกแล้วมึงอะคนนั้นไม่ใช่ปลากัด อีกอย่างกูเป็นผู้ชายด้วย ถ้าเปรียบเป็นปลากัดกูก็เป็นตัวผู้กูจะท้องได้ยังไง ปลากัดตัวเมียเท่านั้นแหละที่จะท้องอะแล้วมันก็ไม่ได้จ้องตากันจนท้องด้วย มันต้องอะจื๋ยอะจื๋ยกันก่อนมันถึงจะท้องได้ ผมมานั่งคิดถึงสิ่งที่ตัวเองพูดไปเมื่อกี้ กูพูดอะไรวะ เออ มึงพูดอะไรวะ ไม่รู้ เพราะมึงอะแหละทำกูงงเลยเนี่ยไอ้บ้า กูเนี่ยงงไอ้เด็กบ้อง มือเรียวดึงแก้มผม โง่ยแก้มกูย้วยพอดี แก้มกู แล้วเมื่อไหร่มันจะกลับเนี่ย ขออยู่ด้วยอีกพักหนึ่งไม่ได้เหรอวะ ไม่ได้ มึงจะอยู่ทำไม ไม่มีหอหรือบ้านอยู่หรือไงวะ จะอยู่กวนตีนกู ถ้าจะกวนตีนมึงกลับไปเลย เออน่าขอยืมตักหน่อย ยังไม่ทันที่ผมจะอนุญาตพี่มันก็ทิ้งตัวลงนอนก็จะหนุนตักผมไว้ เฮ้ย ตักนี้เก็บไว้ให้เมียในอนาคตหนุนเท่านั้นนะเว้ย มึงลุกขึ้นมาเลย ลุกเลย ห้ามหนุน ผมจะจับหัวมันออก แต่คนเอาแต่ใจก็แย่งมือผมไปจับไว้ทั้งสองมือ ผมพยายามจะดึงมือออกมาจากมัน มันก็ดึงไม่ออก แรงเยอะชิบ เออ อยากจับจับไปเลย อยากหนุนก็หนุนไปเลย อยากทำอะไรก็ทำไปเลยนะเผด็จการจริงวะ กูกำลังเหนื่อยอะ ขอยืมมือมึงไปที่พักหน่อย เจ้าตัวเอ่ยออกมาด้วยเสียงล้าๆ สีหน้าก็บ่งบอกว่าเหน็ดเหนื่อยเหมือนกับที่มันพูดจริงๆ ไม่เคยเห็นมันทำหน้าแบบนี้เลยว่ะ ไปทำอะไรมาถึงเหนื่อย ก็เรื่องงานของคณะนั่นแหละ มันมีหลายอย่างที่เร่งเข้ามาและกูก็ต้องทำ ไหนจะเรื่องค่าโยธาของเทอมหน้าอีก เรื่องแผนรับน้องอีก หลายวันนี้กูโคตรจะหัวหมุนเนอะ ประธานสันมันเหนื่อยถึงขนาดนี้เลยเหรอ ประธานสันยังเหนื่อยขนาดนี้แล้วประธานคณะจะเหนื่อยขนาดไหนวะ เหนื่อยดิ เป็นประธานน่ะเหนื่อยหมดละ เหนื่อยสุดก็คือเป็นเฮดวาร์กเพราะต้องรับผิดชอบแม่งทุกอย่าง ก่อนที่งานจะมาถึงมือเราก็ต้องผ่านพี่ขันมาแล้ว พี่ขันเท่นะ เออเท่จริง กูก็อยากจะเท่ให้ได้ครึ่งหนึ่งของพี่ขันเหมือนกันนะ มึงก็เท่นะ แต่มึงปัญญาอ่อนน่ะ มันมองผมนิ่งๆ ก็จะงับนิ้วผมแรงๆ โอ๊ย เจ็บนะ เป็นหมาหรือไงวะ น้ำลายติดนิ้วกูเลยเนี่ย ผมเอานิ้วที่เปื้อนน้ำลายไปเช็ดเสื้อมัน งับมาได้ แม่งเป็นรอยฟันเลยเนี่ย อย่าบ่นไปหน่อยเลยเนอะ พี่สยามเอามือผมไปจับไว้เหมือนเดิม น้ำลายกูเคยติดปากมึงมาแล้ว ชา ไม่ต้องพูดก็ได้ไหมวะ ผมกระพริบตาปริบๆมองมันอย่างสตัน รู้สึกหน้าร้อนขึ้นมาเลย ที่มันพูดก็จริงนั่นแหละครับ แต่คือไม่ต้องพูดก็ได้ พูดทีนี่ฉากนั้นกลับเข้ามาในหัวเลย แหมกว่าจะลืมไปนี่ใช้เวลานานชิบ พอนึกถึงหน่อยก็ย้อนกลับเข้ามาได้ภายในเสี้ยววิ ฮา แก้มแดงเชียวนะ น่ารัก มันมองผมพร้อมกับอมยิ้ม วันหลังแดงบ่อยๆ ช่างแกล้งกูเถอะน่าเออมึง กูว่าจะให้มึงช่วยคิดอะไรหน่อย อะไรอะ คือกูอยากจะวางแผนเอาคืนลันตากับสีเทียนที่มันชอบแกล้งกู แต่กูคิดไม่ออก ก็เลยจะให้กูช่วยคิดงั้นเหรอ เออ มึงอะเหมาะที่สุดที่จะช่วยกูคิดแล้ว คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพี่สยามมันแกล้งผมบ่อย ลันตากับสีเทียนก็แกล้งผมบ่อย ผมควรจะให้คนที่ชอบแกล้งมาคิดแผนแกล้งคืน งงว่ะ เอาเป็นว่าให้พี่มันช่วยผมคิดแผนน่าจะ work พี่สยามมันน่าจะมีประสบการณ์ในการแกล้งชาวบ้านที่ดี ผมน่าจะพึ่งพี่มาในเรื่องนี้ได้ มึงอยากจะเอาคืนยังไงล่ะ เอาคืนยังไงก็ได้ ขอแค่ความสะใจก็พอ มึงจะเอาคืนใครก่อนล่ะ ลันตาไหม เออเอาลันตาก่อน มันเป็นไอตัวแสบ มันคืออสรพิษ แลดูมึงแค้นๆเนอะ แค้นสิ ทำกูให้ดังในข้ามคืนเนี่ย ทำไงดีวะมึง อยากให้ลันตามันเมาเหมือนที่กูเมาอ่ะ จากการที่ผมไปกินเหล้าแล้วสังเกตลันตา มันเป็นคนที่คอแข็งมากครับ เหล้าหมดไปเป็นขวดแม่งยังสบายๆอยู่เลย ผมนี่หัวแทบทิ่มโต๊ะ ลันตามันกินเหล้าแล้วไม่เมานี่ ใช่ไง แต่มันกินเบียร์แล้วน็อกเลยนะ ผมหูผึ่งทันทีที่ได้ยินมันพูดแบบนี้ เพราะงี้นี่เองเวลาที่ไปกินเหล้ากันมันไม่สั่งเบียร์มากินเลย เจ้าลันตา ข้ารู้จุดอ่อนของเจ้าแล้ว <laughs> แล้วเราจะทำยังไงให้มันกินเบียร์ดีอะมึง ไม่ยากนะ มึงไปอ้อนพี่ทะเลให้เป็นคนสั่งลันตา ลันตามันยอมกินแน่ๆ ทำไมพี่ทะเลสั่งแล้วลันตามันถึงจะยอมทำตามอะ แล้วพี่ทะเลกับลันตานี่รู้จักกันด้วยเหรอวะ เอ้า นี่มึงไม่รู้เรื่องเหรอ เรื่องอะไรวะ เอองั้นช่างมันเถอะ เดี๋ยวกูบอกพี่ทะเลเองแล้วกัน พร้อมเอาคืนวันไหนก็บอก กูพร้อมทุกวันนะเอาจริงๆ แต่ไว้รอวันลันตามันตายใจก่อนแล้วกัน มันจะต้องเป็นการเอาคืนที่สาสมแน่ๆ จะว่าไปผมก็สงสัยไอ้สิ่งที่มันหลุดออกมาว่า เรื่องพี่ทะเลกับลันตาเนี่ย มันรู้เรื่องอะไรแล้วทำไมผมไม่รู้ แต่ก็ไม่แปลกอะนะ เพราะผมดูจะเป็นคนที่รู้เรื่องทุกอย่างช้ากว่าชาวบ้านอยู่แล้ว อย่าว่าแต่เรื่องของชาวบ้านเลย เรื่องของตัวเองยังรู้ทีหลังคนอื่นเลย ชีวิตน่าสงสารแค่ไหนถามใจดู งั้นเดี๋ยวกูบอกมึงอีกทีแล้วกัน เฮ้ย อย่าทำตาสลึมสลือสิวะ ผมมองพี่สยามที่ทำหน้าเหมือนง่วงมาก มึงจะมาหลับทั้งๆที่ยังหนุนตักกูอยู่ไม่ได้นะ กูเมื่อย ง่วงอะ ขอนอนแป๊บหนึ่งได้ไหม เจ้าตัวเอ่ยเสียงอ่อน ไม่ได้เพราะกูเมื่อย จะนอนก็ขึ้นไปนอนบนเตียงดีๆโน่นไป มึงชวนกูขึ้นเตียงเหรอ มันมองผมก็จะยิ้มกรุ้มกริ่ม ร้ายเหมือนกันนะเราอะ ร้ายพ่องอะไม่งั้นก็กลับไปนอนที่หอตัวเองเลยไป ผมไล่มันอย่างหมั่นไส้ พอใจดีด้วยหน่อยแล้วชอบเป็นแบบนี้อยู่เรื่อย มีจังหวะหน่อยนี่เผลอไม่ได้เลยนะ ไม่เอาขอนอนนี่ ก็ไปนอนสักทีสิ ขากูชาไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยอมแล้ว อย่าทำเสียงขุ่นสิ ร่างสูงยอมลุกไปแต่โดยดี ขาผมไม่ได้ชาหรอกครับ แต่ถ้าไม่บอกแบบนั้นมันก็ไม่ยอมลุกสักที และตอนเย็นมึงต้องไปไหนหรือเปล่า ต้องให้กูปลุกไหมเนี่ย ไม่ต้องปลุกครับ เดี๋ยวพี่ตื่นเอง ว่าแล้วมันก็เอนตัวลงนอนบนเตียงผม เมื่อกี้มันแทนตัวเองว่าพี่ปะวะ หรือว่าผมหูฝาดไปเอง มึงว่าอะไรนะตะเกีย ผมแค่หูก็จะถามมันอีกรอบ เดี๋ยวตื่นเองครับ นอนนะ ว่าแล้วมันก็หลับตาลง หลับง่ายดีแท้นะพ่อหนุ่ม ผมขยับเข้ามานั่งเอาคางเท้ากับเตียงไว้แล้วมองพี่มันหลับ บทจะว่านอนสอนง่ายก็ทำได้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นแบบนี้ได้ทุกวันก็คงจะดี ผมยังแปลกใจตัวเองอยู่นะว่าทำไมยอมให้มันมานอนอยู่ในห้อง แถมยังเป็นบนเตียงผมด้วย ตอนแรกก็ว่าจะไล่มัน พอมันบอกว่ามันเหนื่อยแล้วก็ขอผมไปที่พัก ไอ้ความคิดที่ว่าจะไล่มันก็หายไปทันที ผมเป็นอะไรไปวะเนี่ย มึงกำลังทำให้กูเป็นบ้าอยู่นะ รู้ตัวไหม ผมหยิบผ้าห่มมาห่มให้มัน แอร์ในห้องค่อนข้างที่จะเย็นมาก คืออยากได้ feel ขั้วโลกไงไม่ใช่อะไร ห่มผ้าให้มันสักหน่อยเดี๋ยวจะไม่สบายเอา คนพักผ่อนน้อยมักจะป่วยง่ายอะนะ เสียงหายใจเข้าออกที่ดังสม่ำเสมอนี่บ่งบอกว่าคนตรงหน้านั้นหลับสนิทไปแล้วนะครับ คงจะเหนื่อยมากเหมือนกับที่พูดจริงๆ ผมชอบหน้ามันตอนหลับชะมัดเลยว่ะ อธิบายไม่ถูกอะรู้แค่ว่าชอบ ชอบเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้ง ชอบในความหมายเดียวกับที่ชอบกิน M&M เนี่ย เดี๋ยวผมจะเขียนไดอารี่บอกพ่อแล้วล่ะ วันนี้ผมได้เห็นพี่มาในโหมดเหนื่อยกับโหมดหลับ <laughs> เป็นโหมดใหม่ที่น่าประทับใจจริงๆ เวลามึงหลับนี่ดูมึงไร้พิษสงมากอะมึงรู้ตัวไหมพี่สยาม ฝันดีนะไอ้บ้า ตื่นมาก็พากูไปเล่ไอติมด้วย เอาละก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 11 นะครับ ยังไงกันบ้าง โมเมนต์หวานๆนะ ขอนอนด้วยได้ไหมอย่างเงี้ย โอ้โห เอาเรื่องเกิน สมปองก็ไร้เดียงสาไม่ทันเขาสักอย่างให้ตายเหอะ ฝากติดตามผลงานของคุณนักเขียน Chaleeisis ด้วยนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ ไปคอมเมนต์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์ ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับ จากคุณกุ๊กมิน กุ๊กมินใช่ไหม แอดกินข้าววันละกี่มื้อคะ กินวันละกี่มื้อเหรอ ตอนแรกกิน3มื้อแล้วน้ำหนักขึ้นน่ะ ก็เลยลดลงมาเหลือ5มื้อต่อวัน ไม่รวมขนมระหว่างมื้อนะครับ ผลสรุปว่ามันก็ช่วยได้เยอะอยู่นะ ไปดูคอมเมนต์ที่2กันดีกว่าครับ จากคุณดีดาเหรอ ดีดา เรื่องใหม่ของช่องแอดหนูอยากเป็นนายเอก หนูตบแม่พระเอกและพระเอกเลย หนูจะตบแม่พระเอกใช่ไหม แนะนำให้ตบคนอ่านด้วยครับล้อเล่นนะไม่ต้องตบจริงนะ เพราะตบไปผมก็ไม่เจ็บหรอก เพราะผมเป็นคน หน้าด้าน <laughs> ไปดูคอมเมนต์ที่4กันเลยครับ จากคุณเดี๋ยว4บ้านเลยนะ3ไปดูคอมเมนต์ที่3กันเลยครับ จากคุณอีวุ้ย อยากให้แอดเปิดคลิปแบบรำไทยมาตบคนฟัง เปิดมิติใหม่ <laughs> รำมวยไทยไม่เป็นครับ ขอเป็นรำฉุยฉายแทนได้ไหม รำฉุยฉาย ไปดูคอมเมนต์ที่4กันครับ จากคุณ นอนกันช์ใช่ไหม รู้เลยว่าแอดรุ่นไหนฟังจากเพลงน่าจะ90นะ ใช่ครับ 90 หมายถึงน้ำหนักนะ น้ำหนัก 90 ไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันเลยครับ จากคุณออนอนงสารตินะครับ วันนี้แอดลืมกินยาอีกแล้ว กินยากินยา เอาจริงๆนะ กินยานี่ก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับ หมอบอกว่าต้องฉีดเข้าเส้นเลือดด้วย แล้วก็ต้องช็อตด้วยไฟฟ้า <laughs> ถึงจะเอาอยู่นะ ก็จบไปแล้วสำหรับช่วงเสวนาคอมเมนต์นะครับ ถ้าใครอยากร่วมสนุกก็สามารถร่วมสนุกง่ายๆ เพียงแค่คอมเมนต์อะไรก็ได้มาที่ใต้คลิปเลยนะ ใครอยากปั่นอยากจะกวนตีนอยากจะอะไรมาได้เลย เดี๋ยวผมจัดให้ ไม่ต้องห่วง ผมชอบคอมเมนต์มาเลยนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ ชาเบล สวัสดีครับ ผมวาตานาเบ้ ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง ไม่ต้องกด